สุพรรณหงส์ครั้งที่ 31 คึกคัก วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ เจ๋งคว้า 7 รางวัล ญาญ่า - ไอซ์ซึ คว้านักแสดงนำหญิงชายยอดเยี่ยมประจำปี 2565 รายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลต่างๆทั้งหมด 17 สาขาจากภาพยนตร์ไทยที่เข้าฉายในปี 2565 ทั้งหมด 48 เรื่องและรางวัลพิเศษอีก 3 รางวัลได้แก่ สุพรรณหงส์เกียรติยศ Lifetime Achievement Award ภาพยนตร์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยยอดเยี่ยม Best Cultural Promotion Film และภาพยนตร์ไทยยอดนิยม Most Popular Thai Film โดยในปีนี้จัดขึ้นณโรงภาพยนตร์สยามภาวลัยรอยัลแกรนด์เธียเตอร์ชั้น 6 พารากอนซีนีเพล็กซ์ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติได้มอบรางวัลสุพรรณหงส์เกียรติยศ Lifetime Achievement Award ให้กับคุณนครวีรประวัติมอบโดยคุณไพโรจน์สังวริบุตร รางวัลภาพยนตร์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยยอดเยี่ยม ได้แก่บุพเพสันนิวาส 2 โดยบริษัท GDH 559 จำกัดประกาศรางวัลและมอบโดยคุณโชติกาอัครกิจโสภากุลรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมและยังมีรางวัลพิเศษ คือรางวัลภาพยนตร์ไทยยอดนิยมประจำปี 2565 ได้แก่เฟื่อนโดยบริษัทฮีทฮอยฟิล์มจำกัด ประกาศรางวัลและมอบโดยคุณธนกรปุลิเวคินประธานสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ ก่อนเข้าสู่การประกาศรางวัลผู้แสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม ได้แก่อัสมาพรสมัครพันธ์จากบลูอเกน รางวัลผู้แสดงสมทบชายยอดเยี่ยมได้แก่พัชระจิราธิวัฒน์จาก OMG รักจังหวะผิดจังหวะ รางวัลเทคนิคการสร้างภาพพิเศษยอดเยี่ยม ได้แก่บุพเพสันนิวาส 2 โดยกันตนาแอนิเมชั่นสตูดิโอ ฮิวแมนฟาร์ม VFX สตูดิโอ ริฟสตูดิโอ เซเรียลสตูดิโอ และดาร์กอาร์มี่สตูดิโอ รางวัลเทคนิคพิเศษการแต่งหน้ายอดเยี่ยม ได้แก่พี่นาคสามโดยถัทลีจารุจุธารัตน์ รางวัลออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม ได้แก่มายาพิศวงโดยอาทิตย์ธีรกิติวัฒน์ รางวัลกำกับศิลป์ยอดเยี่ยมได้แก่วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ โดยพัชระเลิศไกรและกฤตวลีเสนีตันติกุล รางวัลดนตรีประกอบยอดเยี่ยมได้แก่วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ โดยวิชาวัฒนศัพท์และหัวลำโพงฤทธิ์ดิง รางวัลเพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่ เพลงถ้าเธอขับร้องโดยอภิวัฒน์เอื้อถาวรสุขและวิโอเลตวอเทียจากวันสุดท้าย ก่อนบายเธอ รางวัลบันทึกเสียงและผสมเสียงยอดเยี่ยม ได้แก่ วันสุดท้าย ก่อนบายเธอ โดยนฤเบศเปี่ยมใจและกันตนาซาวสตูดิโอ รางวัลลำดับภาพยอดเยี่ยม ได้แก่เวลา Anatomy of Time โดยลีชาตะเมธีกุลและแคทเธอรีนาวาทีนารางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่ Blue Again โดยถาปณีหลูสุวรรณประกาศรางวัลและมอบโดยคุณพรชัย ว่องศรีอุดมพรเลขาธิการสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ รางวัลกำกับภาพยอดเยี่ยมได้แก่วันสุดท้ายก่อนบายเธอ โดยพากล้าวจิระอังกูลกุล บุญยนุชไกรทอง ณัฐดนัยนาคสุวรรณ รางวัลภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมได้แก่สกาล่าที่ระลึกรอบสุดท้าย บันไดแดมสตูดิโอและโมบายแลบ รางวัลผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่อุรัสยาสเปอร์บันจากเร็วโหด เหมือนโกรธเธอ Fast and Feel Love รางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ณัฐรัตน์นพรัตยาภรณ์จากวันสุดท้ายก่อนบายเธอ รางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ได้แก่หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลจากมายาพิศวง รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่วันสุดท้ายก่อนบายเธอ โดยเจ็ตโทนฟิล์มและเฮาทัน